นะครับ แต่ว่ามันกัดจังหวะด้วยเวลาของภาพยนตร์เนาะประมาณนี้เราต้องตัดให้มันกระชับประมาณเนี้ยก็สุดท้ายนี่กับผมมีอย่างไรขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวอุดรธานีสุขุสุขคนเด้อครับ ขอเสียงตบมือให้เจ้าของครับผม
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่หมูหยองด้วยนะคะ
ครับ
วกมาฝั่งเซเล่นิดนึงแล้วกัน ตอนนี้คายอ้อมุ่งสู่ สามสิบ ล้าน เย้ ถามความรู้สึกนิดนึงค่ะ เป็นไงบ้าง
ก็สองเรื่องแรกผมก็ได้แสดงมันเลยเจ๊ง เรื่องนี้ผมก็ได้แสดงก็เลยได้กำไรครับ
อยากมีอะไรอยากจะบอกกับชาวอุดรวันนี้ไหมคะที่มาชมภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็มาจะเจอกับนักแสดงจากภาพยนตร์
ก็ขอบคุณจากใจจริงๆครับ ขอบคุณมากๆครับ
ค่ะเสียงปรบมือด้วยนะคะ เอาล่ะ นอกจากนักแสดงนะคะเขาจะมาขอบคุณทุกๆท่านที่อยู่ที่นี่แล้วนะคะเขายังมีของที่ระลึกนะคะมาแจกให้กับผู้โชคดีด้วยอ่า
ว้าว
เดี๋ยวให้บอสแจกให้กับผู้โชคดีนิดนึงแล้วกันเรามีเสื้อ
ไม่ใช่เหรอ
ทั้งหมดนะคะน่าจะประมาณ ห้า ตัวแล้วก็มีโปสเตอร์
ครับ อ่า
ทั้งหมด สาม ใบด้วยกัน
เอาเอามีสามใบเองเหรอเนี่ยโอ้เสื้อห้าตัวครับอ่าโจครับคุณจะแจกแฟนคลับยังไงดีนะฮะลองดูนะครับใครได้ไปรับรองว่าถูกหวยเรียงกันประมาณสามงวด
อ่าและถ้าใครเป็นผู้โชคดีเดี๋ยวขออนุญาตนะคะให้ยืนอยู่ด้านข้างเวทีกับทีมงานของเราก่อนนะคะเพื่อที่จะถ่ายรูปร่วมกันทั้งหมดเลยอ่า
อ่า มือนี่ไข่แน่ครับหมู่บ้านแจกโปสเตอร์รูปดากครับพี่น้องนะครับเออมือนี่ไข่ไข่อยู่โอเคครับ
ใช่
อุ้ยโปสเตอร์นี้เป็นลายใหม่ใช่ไหมคะ
อันอันใหม่น่าจะอันใหม่
อ่
อันใหม่ครับ
เอออันใหม่
า
เมื่อวานเป็น
เป็นสติกเกอร์ด้วยก็คือสามารถติดฝาผนังบ้านได้เลย
ใช่ นี่
ครับ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราแจกเสื้อกันเลยครับ
อ่ะแจกเสื้อก่อนเลยครับ
มีแบบว่านักแสดงอยากฟังความประทับใจ
อ่ะ
จ้ะ
ของ
เรา
ของ
อ่ะเดี๋ยวผมถามก่อนแจกเลย
พี่พี่ได้
ดูนะ
ได้ได้
คนไหนยกมือเร็ว
ได้
อ่ะ
อ่า
โอ้ยดูคนไหนยกมือเร็วเลยอ่ะบอโจ
เดี๋ยวนับก่อนไหมครับอ่ะให้เวลาหน่อยได้
โอเคให้ทุกคนมือจับติ่งหูก่อนดีกว่า
นะครับมองกว้างๆนะครับเราจะมองกว้างๆ
อ่าบอสโจจะแจกเสื้อตัวแรกสำหรับคนที่ยกมือไวที่สุดนะคะ
ครับต้องไวที่สุดด้วยนะฮะมายัง
อยากจะ
สามอ๋อยัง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 ไม่นับหนึ่งเลย
อ่ะอยากจะถามวลีนี้เลย มีใครจำได้วลีเด็ดของพี่เดี่ยวในหนังเรื่องนี้ด้วยครับ
มี
เออมีใครจำบทพูดของพี่เดี่ยว
บทพูดคำไหนก็ได้ของพี่เดี่ยวครับ
เอาชอบบทไหนที่สุดครับคำพูดไหนของเดี่ยวที่สุด
ซี
อ่ะยกมือตอบ
คุณแม่เสื้อขาวแขนยาว
อ่ะตอบเลยครับ
อ่ะ คุณแม่ยกขึ้นหน่อย
ดังๆครับ
อะอะไรนะขออีกทีขออีกทีเ
เออ
นี่
ออถูกไหมคะ
ฮัลโหลเบบีถูกไหม
อ่าถูกครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ถูกไหมครับคุณได้เสื้อครับผม
เดี๋ยวคุณแม่เดินออกมาด้านขวาตรงนั้นเลยนะคะ
เออ
จะมีทีมงานรอ
อ่า
คือคือครับ
อยู่
คุณได้เสื้อ
เออ
อ่
ครับ
ประโยคนี้โอเคนะครับเมื่อวานไปขอนแก่น
า
ฮัลโหล
กูสิสี่มึงอย่างเดียวว่าสัตว์โอ้ยเนาะเออฮัลโหลเบบีโอเคนะครับ
แมนแมนมือบ้านก็
ครับ
มือบ้านสี่ก็ได้แจกเสื้อคือกันนั่นแหละ
ครับผม
อ่ามาโอ้ยคุณโชคดีมากเสื้อยืดสุดสวย
เออ เดี๋ยว ใช่แล้ว เดี๋ยวเราถ่ายรูปพร้อมกันเลยก็ได้ค่ะ เดี๋ยวให้ทีมงานแจก
อืม
ตัวต่อไปได้เลย
เหลือเหลือเสื้อสี่ตัวแล้วนะครับอ่าเหลือสี่ตัวเตรียมตัวนะฮะเชิญครับเชิญด้านนี้ฮะรับเสื้อรับเสื้อมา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 
ใช่แล้วอ่า เดี๋ยวเราถ่ายรูปพร้อมกันทีเดียวเลยก็ได้ค่ะ เดี๋ยวให้ทีมงานพาไปฝั่งนู้นก่อนโอเค
อ่ามา
คนต่อไปเลย น้องอุ๋งอิงได้ค่ะได้
อ่ะ
คุณพ่อบอกว่าให้น้องอิงหนึ่งคำถาม
อ่ะองค์อิงทวยลูก
ช่วยบ่ค่ะ
เออทวยปัญหาพี่น้องเราเลยแล้ว
ลาสิถามว่า เพลงสุดท้ายก่อนจบภาพยนตร์เป็นเพลงอีหยังค่ะ
เออ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใคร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 
ใจเย็น
ผิดใครว่าว่าเจ้ากระไดเอามา
อันเป็นเพลง เพลงเพลงของหนูร้องเองเด้อค่ะ
เอออ่ะถ้าใครตอบ
ชื่อเพลงอะไรชื่อเพลงอะไร
เออ ถ้าใครตอบเอามือจับติ่งหูก่อน
อ่ะชื่อเพลงอะไร
เอามือจับติ่งหู
อ่ะชื่อเพลงอะไรแม่จ๋าได้นะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพูดออกไมค์หน่อย
คุณแม่
เพชรชาวดินค่ะ
อ๋อ
ถูกไหมคะ
ถูกไหมถูกไหม
ถือค่ะ
ถูกต้องค่ะเสียงปรบมือด้วยค่
คือ อ่ะแม่จ๋าเชิญครับ
แล้วเพลงเพชรชาวดินปล่อยวันพรุ่งนี้แปดโมงเช้านะครับ
ะ อ่
ติดตามด้วยนะครับ
อ่าที่
า
YouTube นะครับเตรียมแชร์ได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่รอรอด้านข้างแป๊บหนึ่งก็ได้ค่ะ เดี๋ยวให้ทีมงานเราถ่ายรูปพร้อมกันด้านนั้นเลย
เอาเสียงปรบมือต้อนรับเน็กนฤพล
วู้
ว้าว
เดี๋ยวให้พี่แน็กทักทายนิดนึงก่อนละกันช่วงเบรกอ่า
ทีนี้ นี่ งานเขาเปิดกี่โมงกี่ยามเนี่ยเพิ่งมาอาเชิญครับเน็ก
ครับ ผมน่าจะเป็นคนที่
อันเดียวเนาะก็ยังว่า
กูบ่เอานำมึงแล้ว
อ๋อประโยคนี้เหรอ
บนรถ
บนรถบัส
บนรถครับ
ว่าจะไหนล่ะ
กูบ่เอามึงแล้ว
กูบอกแล้วมึงแล้วกูเจ็บ
มีมีอีกไหมมีอีกไหมขอขออีกสักหนึ่งขออีกสักหนึ่ง
มึง มึงเห็นกูแห้งแท้
เออ
เอาเอาแบบเหมือนแววหน่อยได้ไหมลุกขึ้นหน่อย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 เราเออแจกเสื้อนะ
เสียงเนี่ยต้องเล็กกว่านี้เสียงต้องเล็กกว่านี้
ใช่ ขอ inner แบบเต็มๆ ให้สมกับเป็นชาวอุดรนิดนึง
ไอไอฉากที่เด้ง
ลุกขึ้นหน่อยพี่
ฉากที่เด้งดึงบนรถบัสเนาะฉากเด้งดึงบ่นรถบัส
ใช่ ใช
เออฉาก
เออ ถ้าดูจริงต้องจำได้
ฉากอื่นเยอะแยะเสียงแหบเสียงเหิบอะไรก็เสียงเป็ดเทพนะแล้วไม่เอามาพูดกันแล้วก็โอ้โหมาจำแต่รถบัส
โอเค พี่บอยนะให้หนึ่งสองสาม action
มึงก็เห็นกูแห้งแท้
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ โอเค เดี๋ยวรอฝั่งด้านนี้ได้เลยนะคะ
ลงมาลงมารับเสื้อมาลงมาเข้ารอรับเสื้อนะครับ
โอเค เหลืออีกหนึ่งตัวถูกไหมคะ ด้านนี้เนาะใช่ไหม
เหลือสองตัวนะจ๊ะ
โอเค
มา
ใครดีเอ่ย พี่หมูหยองก็ได้ค่ะ
อาใครอาเสียหมูหยองครับอายนะครับเสียหมูหยองหลังจากที่บวงสรวงไปแล้วเมื่อคืนนะฮะอาไปเชิญครับ <coughs> บวงสรวงงาบดากไปแล้วอาเชิญ
เขาไม่ใส่ฟิลเตอร์ให้พ่อเลยเมื่อคืนเนี้ยพ่อโจไม่ยอมใส่ อ่ะ เดี๋ยวผมจะถามนะครับ สำหรับคนที่ตั้งใจดูหนังเรื่องคายอ้อนะฮะ ใครเห็นผมอยู่ในฉากละครบ้างครับ อ่า
ฉากไหน
รู้แล้ว รู้แล้วนี่รู้แล้ว
เอออุ๊ยน้องน้องน้องที่ใส่ใส่ผ้า
รู้แล้ว นี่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 
แมสเมื่อกี้
เออเด็กมั่งเด็กมั่ง
นี่ครับคุณยายขอเชิญเลยครับ
คุณหมูสำรองเอา ยายเหรอ
เออ นี่นี่คุณยายแสดงว่าเพิ่นต้องฮู้
มามา ยายลุกออกมาเลย
ฉากไหนคะคุณยาย
อ่า
อ่าฉากไหนฉากไหน
ฉากไหนคะ
ล่าผู้เมืองท่านว่ะ
ฉากที่ยกมือ เอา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 ท่านที่สองครับ
อ่านันหนึ่งสองอ่ะยังไงฮะฮะ
มองไหน
อ๋อ
อ๋อ
ถูก มองหมอผี
อ่า
อ่ะ มองหมอผีเนาะ
เขาเขาทำอะไรอยู่คะตอนนั้นขอขอท่า action หนึ่งท่าค่ะ
นางเซเวบอก โอ้ ถูกต้องเลยนางเซเวอยู่นะครับ
มามา ลงมารับเสื้อเลย
เย
มารับครับ ลงมาเลยครับขอเชิญเลยครับ
เชิญครับเชิญครับ อ่าเหลือหนึ่งตัวนะจ๊ะอ่าตัวสุดท้าย
้ โอเค
เอ่อ ฉากนี้ก็จะเห็นแวบแวบแวบหนึ่งกำลังจะ เอ๊ะ แมนบ่เหรออีกจังนั้น เอ๊ะ แมนบ่เหรอนะครับ ท่องบทอยู่สามมือครับ แต่พอทายแต่แท้ปุ๊บ เอาก็ยังบ่ได้เว้า ครับ
เหลืออีกหนึ่งตัวค่ะบอสโจ
อ่ะเหลืออยู่หนึ่งเหลืออยู่อยู่หนึ่งตัว
อ่ะเดี๋ยวหนูให้ทีมงานเลยแล้วกันเดี๋ยวให้น้องจะได้ถือมา
อ่ะเสี่ยเล่นะครับผมนะฮะเจ้าของเต็นท์รถมังกรว่าไงนะ
อ่าโอเค
เออถ้าจะมี
บอสโจบอกว่าขอคายตะขาบ
อืม
ให้เสียสักหนึ่งคำถามถูกต้องอ๋อยังขอโทษค่ะ
ยัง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 
ถามว่าใครอยากดูอีกรอบหนึ่งยกมือขึ้น
โอ้โห
อ่ายังไงดีคะ
อ่ะเดี๋ยวนะน้องน้องคนที่ปิดปากอย่างเงี้ยเห็นคนแรกอ่
เออ
อ่า
า
โอเคค่ะเสียงปรบมือให้ผู้โชคดีของเราด้วยนะคะเหลือโปสเตอร์
สู้